ใครที่เคยสายตายาวตามอายุแล้วอยู่ดีๆกลับมามองใกล้เห็นชัดดีเนี่ยต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ คุณพี่ท่านนี้อายุ 44 ปีนะคะ เดิมเนี่ยก็มีสายตายาวมาตลอด แต่ประมาณปีนึงค่ะ ข้างขวาแกกลายเป็นสั้นตั้ง1,000แต่ข้างซ้ายยังยาวอยู่เหมือนเดิมนะ มันดูแปลกเนาะ ปกติคนที่อายุเยอะมีแต่จะยาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำไมกลับมาสั้นกันนะ พอตรวจตาก็ร้องอ๋อเลยค่ะ แกมีต้อกระจกค่ะ คือการที่เราเป็นต้อกระจกเนี่ยนะ เลนส์มันจะอ้วนทำให้สายตาเนี่ยกลับมาสั้นชั่วคราวได้ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมจู่ๆเนี่ยของแกกลับมาสั้นตั้ง1,000นะคะ ดังนั้นในเคสนี้นะคะ เราจะไม่ทำเลสิกกันค่ะ ควรจะต้องผ่าตัดต้อกระจก พี่เขานะคะก็อยากจะใส่เป็นเลนส์พิเศษแบบชัดทุกระยะเลยนะ แต่ว่าใส่ไม่ได้เพราะว่ากระจกตาผิดปกตินิดหน่อย เลยได้ใส่เป็นเลนส์ธรรมดาแทนนะคะ ก็จะมองไกลชัดแต่ว่ามองใกล้ต้องใส่แว่นเอา แต่ยังไงก็ชัดกว่าเดิมกว่าตอนที่ยังไม่ผ่าต้อกระจกแน่นอน ดังนั้นใครที่สายตายาวแล้วจู่ๆกลับมาสั้นเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ มาตรวจกับหมอลูกเกดก่อนค่ะ ใครอยากนัดมาเจอหมอนะคะ ก็จิ้มลิงก์ที่โปรไฟล์ได้เลย นัดมาได้ทุกช่องทางเลยค่ะด้วยความห่วงใยจากเลสิกหมอลูกเกด